ทาง เอ ยู เอฟ ได้ประกาศมาว่ามีการเปิดรับสมัครทุนเพื่อช่วยแก้ปัญหาต่างๆสำหรับในสถานการณ์โควิดนะคะ ในจังหวะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราคิดอยู่สองประการที่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด แล้วจะเป็นเรื่องที่จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศได้เนี่ยก็คือเรื่องสุขภาพและเรื่องการศึกษานะคะ ก็เลยเสนอโครงการจากมหาวิทยาลัยรังสิตเข้าไปสองโครงการคือโครงการทำหน้ากากนะคะ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยจากหน้ากากดำน้ำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศส เป็นการเรียนการสอนออนไลน์
Avec les bras, c'est l'accolade. D'autres raisons. Par exemple, pour exprimer une émotion.
สิ่งแรกที่เราคิดถึงก็คือทำยังไงเพื่อที่หา solution เพื่อแก้ปัญหากับสังคม เราก็นึกถึงหน้ากากดำน้ำนะครับ โดยการ search article ต่างๆ บทความต่างๆ ตั้ง ทั้งในแถบยุโรปแถบอเมริกา ก็พบว่าสามารถที่จะนำหน้ากากดำน้ำเนี่ย มาทดแทนเครื่องช่วยหายใจได้ นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ เราก็ส่ง ไอ้ RSU พี เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า ตัวนี้ครับ ให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศมากกว่า สี่ร้อย โรงพยาบาล หลังจากนั้น เมื่อมี ข่าวออกไปเรื่อยๆ ก็มีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า เอ ยู เอฟ ก็ ให้ทุนนะครับกับคณะศิลปศาสตร์มา แล้วก็ส่วนหนึ่งในทุน ก็คือ ให้ทุนสำหรับการนำเอา RSU พี เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า ที่วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ผลิตขึ้นมาเนี่ยโดยร่วมมือกับทาง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
คือที่มาของโครงการนี้ก็ตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์นะคะ อาจารย์ได้ มีโอกาสได้ รับโจทย์จากกลุ่ม หมอและวิศวะสู้โควิดนะคะว่าเขาต้องการอุปกรณ์ที่อะไรก็ได้มาช่วย ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ทีนี้อาจารย์ก็สนใจด้านการพิมพ์สามมิตินะคะโด ก็เลยได้ทดลองพิมพ์ข้อต่อสามมิติที่มาต่อกับหน้ากากดำน้ำ โครงการนี้ก็แสดงถึง Ecosystem ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะที่เราสามารถร่วมมือการประสานงานกันได้ข้ามคณะข้ามสายวิชานะคะทั้งในส่วนสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่เป็นสายครีเอทีฟนะคะศิลปศาสตร์นะคะแล้วก็ทางสายเทคโนโลยี อย่างวิศวกรรมชีวการแพทย์ค่ะ
ก็จุดเริ่มต้นก็คือทางทีมวิจัยเองได้ตระหนักถึง การเข้าถึงการตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ จังหวัดพะเยาเองก็ยังไม่มีสถานที่ให้ชาวให้ไปตรวจวินิจฉัยนะคะ ซึ่งการทำโครงการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาได้เข้าถึงการตรวจฟรีนะคะ และเป็นการสร้างเครือข่ายทำงานวิจัยร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยและองค์กรวิจัยภายนอก อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดบริการหน่วยการทางการแพทย์สำหรับ รองรับการระบาดของโรคในอนาคต
สองโครงการนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีได้รับทุนสนับสนุนนะคะเมื่อได้รับทุนสนับสนุนทางรังสิตก็ไม่รอช้าลงมือทำการเลยนะคะทั้งเรื่องหน้ากากดำน้ำด้วยซึ่งเราส่งไปทันเวลามากๆในช่วงที่โควิดกำลังแพร่ระบาดกันอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะณเวลานั้นนวัตกรรมนี้ของมอรังสิตที่ได้รับทุนจาก เอ ยู เอฟ ก็เข้าไปช่วยได้ทันเวลาขณะเดียวกันการเรียนการสอนซึ่งจะต้องเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ยการจัดทำสื่อการเรียนการสอนนี้ขึ้นมาก็ตอบสนองความต้องการของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเองนอกมหาวิทยาลัยและในเอเชียแปซิฟิกได้นะคะก็ขอขอบคุณ เอ ยู เอฟ ในการสนับสนุนนี้นะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตก็ตั้งใจที่จะทำผลงานดีๆแล้วก็จะรับทุนที่ เอ ยู เอฟ ให้มาเนี่ยนะคะจะทำให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไปขอบพระคุณมากค่ะ